สวัสดีครับ เสือพงษ์นะครับ วันนี้จะมาเล่นบาคาร่านะครับ โดยใช้เทคนิคการอ่านเค้าไพ่นะครับ โอเค เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะ ตอนนี้ผมก็เลือกมาที่โต๊ะสี่นะครับผมเซ็กซี่บาคาร่านะครับ ห้องสี่นะฮะ วันนี้มาด้วยทุนซักห้าร้อยบาทนะครับผม เหมือนเดิมเลยสไตล์เสือพงษ์นะ เอฟ ซี รู้ดี ฝากเงินเสร็จปุ๊บ อัดคลิปนะฮะ <laughs> ก็ไม่ได้ลงคลิปมาสัก สามสี่ วันแล้วนะฮะ โทษทีนะฮะ ก็ไม่ค่อยว่างนะครับผมติดภารกิจนิดหน่อยนะฮะ ส่วนมากก็จะนำในกลุ่มแล้วก็ไลฟ์สดนะครับ นะ โอเคฮะ ไม้นี้ก็นะครับ มันจะออกน้ำเงินนะครับ น้ำเงินเนี่ยมีเปอร์เซ็นต์นะครับ ที่จะออกเบิ้ลมากกว่านะครับ มันจะเป็นเค้าไพ่แบบสองตัดหนึ่งสังเกตได้นะครับ แต่ว่ามีน้ำเงินเนี่ยเบิ้ลมาถึงสามนะครับ นั่นแหละผมก็ยังเชื่อไปที่น้ำเงินอยู่นะครับผมใส่ไปเลยครับผมไม้แรกห้าร้อยบาทครับผมนะ โอเคสำหรับใครที่ชอบเล่นบาคาร่านะครับ แล้วเสียนะครับ เดินเงินไม่ค่อยเป็น สามารถดูคลิปนี้ได้นะครับผม ทุกคลิปของผมเนี่ยจะสอนวิธีการอ่านเค้าไพ่หมดเลย แล้วก็โอ้โหฝั่งนู้นห้า เอ้า <laughs> จั่วห้าบอร์ดเฉย <laughs> โอเค ก็สำหรับทุกคลิปนะครับ ผมจะสอนวิธีการเดินเงินนะครับ และวิธีการอ่านเค้าไพ่ และวิธีการดูห้องนะฮะ นะ ไม้นี้ก็ใส่ไปที่น้ำเงินครับผม ทุ่มไปเลยฮะ หนึ่งพัน บาทนะครับ นะ เพราะว่าตอนนี้นะครับ ผมดูจากเค้าไพ่ล่าสุดเนี่ย มันจะเป็นแบบสามตัดหนึ่งนะฮะ เค้าไพ่เนี่ยจะเป็นน้ำเงินสาม แดงหนึ่ง แล้วก็ตาต่อไปเนี่ย เอ้ย เมื่อสักครู่เนี่ยมันออกน้ำเงินมาถึงสองลูกเห็นไหมครับ ไม้นี้ผมขอเดิมพันไปที่น้ำเงินเลยนะฮะ หนึ่งพัน บาทนะครับ ใครที่ชอบเล่นแล้วเสียนะครับ รู้ไม่รู้ทริคในการเอาชนะบาคาร่านะครับ ศึกษาจากคลิปผมได้เลยนะฮะ บวกเท่าไหร่มาดูกันครับผม ทุนห้าร้อยในวันนี้นะ จะเจอเค้าไพ่แบบไหนเนี่ย <laughs> โอเคครับ ฝั่งนู้นสี่แต้มได้พอแล้วมั้งเรา อือหือ จั่วหกขึ้นมาครับผม ขอไปดิ เออ <laughs> เหลือสองแต้มนะฮะ โอเคครับ ตอนนี้ยอดเงินเราก็ขึ้นมาอยู่ที่ สองพัน บาทนะครับสำหรับคนที่เล่นนะครับ อย่าไปหลงระเริงมากนะครับ ถ้าถูกสองไม้ติดนะ สามไม้ติด สี่ไม้ติดก็แล้วแต่นะครับ ค่อยๆเดินเงินนะฮะ ไม้นี้ผมขอใส่ไปที่แดงนะครับผม นะ ผมดูจากเค้าไพ่นะครับ อ่านดูจากนู่นเลยนะครับ น้ำเงินออกมาสอง แดงหนึ่ง แล้วก็น้ำเงินสาม แล้วก็แดงหนึ่ง แล้วก็น้ำเงินสามนะครับ สูงสุดของห้องนี้นะครับ ออกไปที่น้ำเงินสามนะครับ ผมจึงตัดไปที่แดงเหมือนเดิมนะฮะ สามร้อยบาท ค่อยๆลงนะครับ อย่าไปมั่นใจมาก เดี๋ยวเราจะหมดตัวเอานะฮะ ถ้าคุณเล่นเกมบาคาร่าเนี่ยถ้าคุณโลภนะครับหรือว่าอ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ทุ่มมากนะฮะคุณจะเจ็บตัวนั่นไงป๊อกแปดฝั่งนู้นเรียบร้อยเห็นไหมฮะพูดจะไม่ทันขาดคำไม่น่าพูดเลย โอเคครับก็มาสู่เขาไพ่มังกรนะฮะก็คือออกน้ำเงินไปทั้งหมดนะครับคือสี่ไม้ติดนะครับ คือสี่ไม้ติดเลยผมว่ามันยังไม่มันยังไม่ตัดหรอกหัวร้อนนะ <laughs> หยอกหยอกครับผมขึ้นนะขึ้นนะไม้นี้ขอทบแม่งเลยฮะผม หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทครับผม สังเกตได้นะครับจากห้องที่มันยังไม่เคยมีมังกรออกมานะครับผมห้องที่มันยังไม่เคยมีมังกรออกมานะครับ ผมว่ามันยังไม่ตัดครับผมผมว่ามันน่าจะออกถึงห้าไม้เลยแหละมามาดูกัน ถ้ารอบนี้โดนนะฮะก็ทำคลิปลงคลิปมาเดิมครับผมทุนห้าร้อยบวก หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะ <laughs> ได้ไปต่อไหมนะ โอ้โหฝั่งนู้นตั้งด้วยเก้าโคตรน่ากลัว เออเหลือสี่นะฮะเราสามครับผม เบ้งโอเคครับผมเจ็ดนะฮะฝั่งนู้น บอดสนิทครับผม <laughs> บอดสนิท เรียบร้อยครับเป็นเขาไพ่มังกรนะฮะ อืมตอนนี้นะครับมันออกมาทั้งหมดนะครับน้ำเงินเนี่ยออกติดกันทั้งหมดห้าไม้นะครับผมขอตามมังกรแล้วกันนะ ไม้นี้ขอเดิมพันไปที่น้ำเงินครับผมตามมังกรไป โอเคฮะเอาเศษลงเลยฮะสี่ร้อยบาท ก็สำหรับใครที่อยากดูผมไลฟ์สดนะครับสามารถตามผมได้นะฮะ Facebook นะครับเอกพงศ์นะครับบุญสิรินะครับไลฟ์สดทุกวันนะครับผมนำกลุ่มทุกวันรอบบ่ายแล้วก็รอบหนึ่งทุ่มนะฮะตอนไลฟ์สดนะฮะ ตอนไลฟ์สดผมแทงนะฮะผมก็จะพิมพ์บอกคนในกลุ่มไปด้วยนะครับผม นะ ขอบคุณ เอฟ ซี ด้วยนะครับที่ติดตามนะคอมเมนต์ทุกคลิปตามทุกคลิปนะ โอเคฝั่งนู้นป๊อกแล้วมั้งเออยังเราเจ็ดฝั่งนู้นห้านะฮะ โอเคฝั่งนู้นบอดอีกแล้ว <laughs> ครับผมมังกรยังมาต่อนะฮะยังมังกรยังมาต่อถ้ามันเป็นมังกรแบบนี้นะครับแนะนำให้ค่อยๆลงเงินครับตามมันไปเรื่อยๆแต่ถ้าคุณเซ็นแรงมั่นใจว่ามันตัดก็นั่นแหละครับเดินเดิมพันอีกฝั่งหนึ่งได้เลยนะฮะ แต่ว่าผมว่ามันน่ายังจะมาอีกนะครับก็ตามไปเรื่อยๆครับผมสามร้อยบาทค่อยๆลงฮะ สังเกตได้นะครับทุกคลิปที่ผมเล่นนะต่อให้ผมเนี่ยมาทุนน้อยหรือว่าทุนเยอะนะครับถ้าผมได้กำไรมาเยอะเนี่ยผมก็ยังจะไม่รีบทุ่มหรอก ยังไม่รีบทุ่มนะฮะค่อยๆเดินเงินไปครับผม ค่อยๆเล่น ถ้าสมมุติว่ามันเสียกันติดๆนะครับสักสามไม้เนี่ยต่อให้ลงน้อยก็ตามนะครับเสียติดๆสักสามไม้สี่ไม้เนี่ยคุณควรจะพอได้แล้วโอ้โหป๊อกแปดไปดิ ฝั่งนู้นเจ็ดแต้มนะฮะไม่ทันเราหนึ่งแต้มนะฮะ นะครับฝากด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากได้เจ็ดเทคนิคในการอ่านเขาไพ่นะครับเวลาคุณเจอเขาไพ่แบบนี้หรือว่าแบบไหนก็แล้วแต่ ถ้าคุณไปไม่เป็นนะครับควรศึกษาเขาไพ่นะครับผม ควรศึกษาเขาไพ่ผมมีทั้งหมดเจ็ดวิธีนะครับในการ ทำรูปพร้อม คำบรรยายนะฮะ คุณจะได้ไปใช้นะครับ ศึกษาไปเถอะครับ เพราะมันเป็นเทคนิคจริงๆนะครับสำหรับคนที่เล่นบาคาร่าเป็นอาชีพนะครับ คนที่เล่นบาคาร่าเป็นอาชีพ หรือว่าหากำไรจากบาคาร่าทุกวันเนี่ย เขาใช้เทคนิคแบบนี้กันนะครับ คือการสังเกตเขาไพ่ นะฮะ เพราะเราเนี่ยจะไม่มีทางรู้เลยนะครับ ว่าไพ่ในกองเนี่ย หรือว่าไพ่ที่เขาแจกมาเนี่ย มันมีกี่แต้ม แล้วฝั่งไหนจะชนะถูกไหมฮะ ฉะนั้นเนี่ยข้อเดียวนะครับ ที่เราจะชนะบาคาร่าได้ หรือว่าได้เปรียบเกมบาคาร่าเนี่ย คุณคุณควรที่จะดูกราฟไพ่นะฮะ หรือว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ เราจะได้รู้นะครับ ว่าเปอร์เซ็นต์ของห้องเนี่ย มันจะออกไปฝั่งไหน โอเคไหมฮะ เรียบร้อยครับมัวแต่พูดบอด <laughs> มังกรตัดแล้วนะครับ มังกรตัดแล้วนะ ถ้าสมมติว่ากราฟเนี่ยมันเริ่มเปลี่ยนแบบนี้นะครับ เราควรจะแวะดูก็ได้พักดูก่อนก็ได้ แต่ผมสังเกตว่าห้องนี้นะครับ มันจะออกแดงเนี่ยเห็นไหมฮะ ออกแดงที่ผ่านมามันออกครั้งละลูกนะฮะ น้ำเงินแดงแล้วก็สลับเป็นน้ำเงิน แล้วก็แดงแล้วก็น้ำเงินหมดเลยเห็นไหมครับ ดูจากผมดูจากกราฟใหญ่นะครับ กราฟใหญ่นะ ช่องที่สองนะฮะ ในเมื่อน้ำเงินไอ้แดงเนี่ยเปอร์เซ็นต์มันออกทีละครั้งใช่ไหมครับ ผมก็ใส่ไปที่น้ำเงินครับผมทบไม้ไปหกร้อยบาทนะครับ ค่อยๆทบไปฮะ ถ้ากราฟยังไม่ค่อยนิ่งเราอย่าเพิ่งรีบนะฮะ เออ นั่นไง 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 เห็นไหมครับ ว่าไม้นี้ไม้ทบเราก็โดนนะฮะ แสดงว่ากราฟเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเปลี่ยนเห็นไหมครับ ฉะนั้นเนี่ยคุณน่ะถ้าคุณเดินเงินระวังคุณจะไม่เจ็บตัว ถ้าแทงผิดนะครับ อย่าเพิ่งหัวเสียไม้นี้นะฮะ ขอทบไปเลย banker ครับผม banker นะ เพราะว่าแดงเนี่ยมันไม่เคยออก เอ้ยมันที่ผ่านมานะครับ ไม่นับไอ้สี่ตาแรกที่ผ่านมานะฮะ ล่าสุดเนี่ยมันออกแดงนะฮะ ทีละหนึ่งหนึ่งหนึ่งหมดเลย ในเมื่อมันออกมาแบบนี้นะครับ เราก็ตามเขาไพ่มันไปฮะ แสดงว่ากราฟมันเริ่มเปลี่ยนละ แสดงว่าแดงเนี่ยมันเริ่มจะออกถึงสามไม้นะ มีสิทธิ์นะครับ มีสิทธิ์ ลุ้นไพ่โอ้โหเราหนึ่ง โอ้ยฝั่งนู้นไม่มีแต้ม เอาดีสาม <laughs> ฝั่งนู้นคอไป เออ โอ้โห ปากศักดิ์สิทธิ์เหมือนเดิมนะ เสือพงนะ เสือพงนะ อย่าบอกนะจั่วเจ็ดอะ เออ จั่วสามนะ หกแต้มครับผม โอเคฮะ กินเหมือนเดิมครับผม จากทุนห้าร้อยนะครับ สังเกตได้นะฮะ ผมใช้ทุนห้าร้อยบาทนะครับ ตอนนี้ขึ้นมา สี่พันสามร้อยสี่สิบ บาทแล้วนะครับ นะ เทคเดียวผ่านแน่เลยคลิปนี้นะ <laughs> ก็ปกติครับผมสำหรับผมนะฮะ ก็ฝากเงินเสร็จปุ๊บกัดคลิปให้เพื่อนๆดูอยู่แล้วนะครับ คลิปไหนเสียก็ลงนะ คลิปไหนบวกน้อยก็ลงฮะ เป็นเอาไว้เพื่อนๆเนี่ยมาศึกษานะครับ ในการเจอเขาไพ่จะได้ไม่ต้องลองผิดลองถูกเองนะครับ ไม้นี้ก็เอาเศษมาเล่นครับผม เหลือ สี่พัน กลมๆไว้ที่ตัวนะฮะ สามร้อยสี่สิบ บาทเดิมพันลงไปเลย มา ดูซิว่าวันนี้ห้าร้อยบาทเราจะปั้นไปได้ถึง ห้าพัน หรือเปล่านะครับ อืม ฝั่งนู้นห้านะฮะ เรา เจ็ดกับสามเรียบร้อยครับผม เต็มประตู ฝั่งนู้นห้าแต้มครับ อย่าบอกโกงอย่านะ โอ้โห ฝั่ง <laughs> หนึ่งมานะฮะ แดงเนี่ยออกสูงสุดแค่สามนะครับ แล้วก็สลับไปเป็นน้ำเงินต่อนะครับ อ่า ถ้าสมมติว่าใคร ถ้าเจอเขาไพ่แบบนี้นะครับ คุณไม่ต้องรีบก็ได้นะฮะ คุณสามารถ ถอนหรือว่าไปเลือกห้องใหม่ก็ได้นะครับ แต่ผมแนะนำนะ ทุนห้าร้อยเนี่ยถอนเถอะ สี่พัน นะครับ อย่าไปฝืนเล่นเลย เห็นมาหลายรายแล้วฝืนเล่นแล้วก็หมดตัวนะครับ น้ำไม้นี้ผมขอตามไปที่น้ำเงินครับผม ตามไปที่น้ำเงินนะ เพราะว่าเขาไพ่เนี่ยมันน่าจะ น้ำเงินนะครับ น้ำเงินส่วนใหญ่ที่ออกมาเนี่ยมันจะออกเบิ้ลนะฮะ แล้วก็เขาไพ่เนี่ยอาจจะเป็นแบบคี่ด้วยสาม แดงสาม น้ำเงินสาม อะไรแบบนี้นะ ก็เลยลองตามน้ำเงินไปนะครับ โอ้โห ปอกเก้านะ ฝั่งนู้น เออ ฝั่งนู้นสองแต้มนะครับผม กินมาแล้วฮะ ปกติสบายๆครับผม สังเกตได้นะครับ ว่าถ้าคุณเดินเงินเป็น อ่านเขาไพ่เป็นนะครับ การอ่านเขาไพ่ผมย้ำเสมอสำคัญนะครับ ไม่งั้นคนที่เล่นบาคาร่านะครับ ไม่มีใครเล่นเป็นอาชีพได้หรอก ถ้าเขาอ่านเขาไพ่ไม่เป็น หรือว่าไม่ใช้ผลประโยชน์จากการสังเกตเขาไพ่นะครับ นะ ดูได้จากตามวงตามบ่อนเลยครับผม ดูได้จากตามวงตามบ่อนเลยฮะ ไม่งั้นไม่มีใครเล่นเข้าบ่อนทุกวันนะฮะ ผมย้ำไว้เลย นะ การที่เขา เขาไม่ เขาไม่ได้ใช้ดวงมาเล่นทุกวันนะฮะ แต่เขาใช้เทคนิคการอ่านเขาไพ่เนี่ย เพื่อจะชนะหรือว่าเพื่อที่จะได้เปรียบนะครับ การที่เราจะชนะโตนั่นเอง โอ้โห เราสองแต้มนะฮะ ฝั่งนู้นสาม จั่วอะไรมาเอ่ย อือหือ หก มีสิทธิ์กินแล้วแบบเนี้ย โอ้โห ฝั่งนู้นตามมาหกกว่าทุกคน เสมอนะฮะ ไม้นี้ออกเสมอนะครับ ถ้าสมมติว่าออกเสมอเนี่ย มีสิทธิ์เป็นไปได้ทั้งนั้นนะครับ จะออกแดงสาม อาจจะเป็นไพ่สามสองหนึ่งนะครับ เห็นไหมฮะ แดงสาม น้ำเงินสอง หรือว่าแดงหนึ่งนะฮะ แล้วก็ไปเป็นแดงหนึ่งอะไรแบบนี้ แต่ผมยังเชื่ออยู่ว่ามันอาจจะเป็นไพ่ขี้นะครับ แดงสาม น้ำเงินสามนะครับ ก็ขอใส่ไปตามครับผม ไม้นี้สี่ร้อยบาทนะฮะ นะฝากไว้ด้วยนะครับ สำหรับใครที่ยังหลงเชื่อใช้โปรแกรมสูตรอยู่นะครับ ผมบอกเลยนะฮะ โปรแกรมสูตรเนี่ย คุณต้องไปเติมเงิน ต้องไปเสียเงินซื้อนะฮะ ผมบอกเลยนะฮะ มันไม่มีสิทธิ์หรอกครับ หรือว่าไม่มีทางเป็นไปได้ครับ ที่โปรแกรมไหนๆจะมาบอกเปอร์เซ็นต์การอ่านกราฟได้เท่าสายตาคุณที่เห็นเขาไพ่ทั้งหมดนะฮะ เอาดิป๊อกแปดกิน โอ้ ฝั่งนู้นป๊อกแปดเหมือนกันอีกอะ โอ้โห ค่อนข้างแข็งนะ เจอห้องแบบนี้แนะนำฮะ ย้าย <laughs> ไม่ย้ายก็พักดูเขาไพ่ก่อนนะฮะ นะครับคนที่ยังใช้โปรแกรมสูตรอยู่นะครับผมบอกเลยนะครับเหมือนกับการซ้ำซ้ำเติมตัวเองนะครับยิ่งบางคนมีทุนน้อยมีทุนอยู่ห้าร้อย สามร้อยหรือว่าพันหนึ่งเนี่ย คุณฝากเงินเล่นในเว็บไม่พอนะคุณยังต้องเสียเงินไปให้เขาอีกนะครับ ผมบอกเลยมันไม่มีจริงหรอกครับมันเป็นโปรแกรมที่ดึงดูดคนเข้าไปเล่นนะฮะ ดึงดูดคนเข้าไปเล่นผมบอกเลยนะฮะ เป็นไปไม่ได้ไม้นี้ขอหวานไว้หน่อยขอติดคู่ไว้หน่อยนะ ไม่น่าจะเสมอนะไม้นี้ไม่น่าจะเสมอเลยไม่ได้ใส่ไว้นะครับ มา ลุ้นไพ่กันดีกว่าฮะอย่าพูดถึงโปรแกรมสูตรมากเลยคิดเอาครับผมทุกคนคิดเอาทุกคนมีความคิดผมเชื่อแบบนั้นโอ้โหปอกเก้าแดกแล้วแบบเนี้ยโอ้ ฮัลโหลทุกคนช่วยผมดูหน่อยเสมอสามตาติดหกแต้มป๊อกแปดแล้วก็ป๊อกเก้าครับผม โอ้โหอะไรวะเนี่ย เขาไพ่แบบนี้นะ เป็นไปได้ทุกอย่างครับแดงสามน้ำเงินสองแล้วก็แดงหนึ่งก็ได้ครับเขาไพ่สามสองหนึ่งนะ แต่ว่าผมว่ายังยังผมยังเชื่อในไพ่ขี้อยู่ไปขอใส่ไปเบาๆแล้วกันครับผมสักหกร้อยบาทนะฮะ ขอใส่ไปเบาๆครับผมลองดูฮะ มันไม่น่าจะออกเสมอถึงสี่ไม้หรอกนะขอไม่ติดไว้แล้วกันไม้นี้ <laughs> ถ้าเสมอถึงสี่ไม้ผมบอกเลยย้ายครับผมไปเจอกันห้องอื่นฮะ คนนี้เริ่มไม่ได้เรื่องแล้วแจกเสมอเยอะไปนะแบบเนี้ย เราหกครับผมฝั่งนู้นสองนะ เออหกแต้มกินไปดิ โอ้โหเกาไพ่สามสองหนึ่งจริงๆด้วยครับแดงสามน้ำเงินสองแล้วก็แดงหนึ่งนะฮะ แบบนี้นะครับหรือว่ามันอาจจะออกมาเป็นสามเหลี่ยมนะฮะ อาจจะออกมาเป็นไพ่สามเหลี่ยมนะครับ ก็ต้องมาลองดูกันต่อนะครับผม อืม สักครู่นะครับขอดูแป๊บหนึ่งฮะ ผมว่าแดงเบิ้ลว่ะทุกคน ผมว่าแดงเบิ้ลนะ ทบไปครับผมแปดร้อยบาทฮะเหลือไว้ในกระเป๋าสัก สามพัน บาทนะครับผม เออมาดูการสำหรับใครที่อยากเล่นอยากเล่นกับผมนะครับเข้ากลุ่มนำเล่นนะครับหรือว่าอยากได้เจ็ดเทคนิคการอ่านเขาไพ่นะครับสามารถแอดไลน์มาได้ผมจะทิ้งลิงก์ไลน์นะครับไว้ใต้คลิปนะฮะ ฝั่งนู้น เปิดเออขอบไปดิป๊อกเรียบร้อยครับผมป๊อกเก้าฮะ ป๊อกเก้าฮะ ขึ้นมาแล้วครับผมกำไร สี่พัน นะครับจากทุนห้าร้อยบาท สี่พันหกสิบ บาทครับผมกำไรตอนนี้ ใช้ได้นะตอนนี้ใช้ได้นะฮะ นะผมนำบวกทุกวันนะครับช่วงบ่ายนะครับอาจจะเป็นบ่ายหนึ่งหรือว่าบ่ายสองนะฮะแต่ว่าที่แน่ๆเลยคือหนึ่งทุ่มตรงนะครับผมจะไลฟ์สดทุกวันนะฮะ แจกเงินครับผมแจกทุนแล้วก็นำเล่นคนในกลุ่มด้วยนะฮะผมแทงอะไรในไลฟ์สดผมก็จะพิมพ์บอกนะครับผม อ่าก็เล่นอีกสักแป๊บหนึ่งนะอีกสักแป๊บหนึ่งนะทุกคนก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ดีกว่านะเพราะว่าเขาไพ่มันเริ่มจับเปลี่ยนแบบงงๆละ ไม้นี้ผมยังผมว่าน่าจะเป็นไพ่คู่นะฮะ ก็เลยขอเปลี่ยนไปนะฮะฝั่งฝั่งน้ำเงินนะครับโอ้โหหกกับสี่ไม่อยากลุ้นต่อ <laughs> ฝั่งนู้นเจ็ดขอแปดขอเก้า อือหือสวยครับผมกงมา กงมา <laughs> โอ้โห เป็นไพ่แบบสาม สอง สามนะครับตอนนี้นะ สาม สอง สามนะครับ มังกรจะมาหรือเปล่านะแดงนะ แดงมังกรไม่เคยมาเลยนะครับ มังกรไม่เคยมาเลย ผมว่ามังกรไป ผมว่ามังกรไปไม้เนี้ย ผมว่ามังกรน่าจะมานะฮะ ไปครับผม หนึ่งพัน บาทนะฮะแบงเกอร์ครับผม มาลุ้นไพ่เป็นเพื่อนกันหน่อยฮะ อืมฝั่งนู้นกงนะฮะกงกับสามเราสอง โอ้สองกับกง สวยงามครับผม ไปเออเมืองมีสิทธิ์ครับผมเรียบร้อยฮะสี่หกแต้มนะฮะจั่วสี่เข้ากลายเป็นหกแต้มครับผมขึ้นมาแล้วครับผมเห็นไหมฮะตอนนี้กำไรนะฮะก็ เขาเรียกว่าเราได้เงินเนี่ยมาสิบเท่าแล้วนะครับจากต้นทุนเนี่ยห้าร้อยบาทนะครับขึ้นมา ห้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ขึ้นมาขนาดนี้ทุกคนรู้นะฮะว่าต้องทำอะไรต่อครับผมเข้าเมนูฮะกดถอนเงินครับผม ผมยังตามมังกรอยู่นะฮะยังตามมังกรอยู่ลงไปที่แดงครับผมสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ นะ อย่าลืมนะครับทุกคนนะฮะ ฝากติดตามนะครับช่อง YouTube เสือพงด้วยนะครับขอบคุณทุกกำลังใจเลยทุกกำลังใจนะครับคือคนที่กดติดตามกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์นะครับหรือว่ามาใช้สูตรเสือพงแล้วมารีวิวให้ผมนะครับเหมือนเดิมครับผมคนที่มาศึกษาจากคลิปหรือว่าแอดไลน์มาขอเทคนิคเนี่ย แบบมาขอบคุณมานู่นนี่นั่นนั่นคือกำลังใจอย่างดีป๊อกเก้าเรียบร้อยฮะขอบคุณทีไรป๊อกแม่งทุกที <laughs> โอเคนะฮะตอนนี้นะครับกำไร ห้าพัน นะฮะทุนห้าร้อยนะฮะ สวยงามครับผมไปตามมังกรเหมือนเดิมฮะไม้นี้นะ นะครับ อ่าพูดไม่จบเลยก็ขอบคุณทุกคนนะครับเหมือนเดิมนะฮะถ้าไม่มีทุกคนนะครับมาคอยให้กำลังใจนะฮะมารีวิวให้มากดไลค์มารับชมคลิปผมทุกคลิปนะครับถ้าไม่มีทุกคนก็ไม่มีช่องเสือพงบาคาร่าในวันนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนจริงๆจากใจนะครับผมรักทุกคนฮะเหมือนเดิมฮะ จะพยายามนะครับหาเวลาว่างมาทำคลิปสอนเพื่อนๆใหม่ๆนะฮะ คลิปใหม่ๆมาสอนเสมอไม่ว่าจะเป็นเขาไพ่แบบไหนอยากให้มาทุนเท่าไหร่บอกผมได้นะฮะเดี๋ยวผมจะจัดให้ทุกคนนะฮะ เพราะทุกคนเนี่ย ช่องนี้นะครับเป็นของทุกคนนะไม่ใช่เป็นของผมนะฮะถ้าไม่มีทุกคนมาดูก็ไม่มีผมนะฮะ นะ <laughs> มันจะมีกำลังใจทำได้ไงเนอะก็ทำไปแล้วไม่มีคนดูนะครับขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับ ก็คนที่มาเล่นกับผมนะฮะก็เจอกันในกลุ่มครับผมทุกวันตอนบ่ายนะครับแล้วก็ไลฟ์สดทุกวันตอนหนึ่งทุ่มนะฮะฝากติดตาม Facebook ด้วยนะฮะเฟซเอ่อเอกพงศ์ครับผมบุญสิรินะครับ แอดมาได้นะครับผมแต่ถ้าอยากได้เทคนิคอยากอยากอาสอบถามว่าถ้าเจอเขาไพ่แบบนี้เล่นแล้วเสียมานะฮะจากเว็บอื่นอยากมาเล่นกับผมนะเว็บผมก็โอเคครับผมฝากถอนเร็วนะฮะก็การเงินมั่นคงครับผมเล่นมาหลายปีแล้วครับแล้วก็ถอนเนี่ย ต้องใช้คำว่าถอนหลักหมื่นหลักพันหลักแสนยันหลักล้านนะครับผมเล่นได้ฮะ เล่นได้ทุกคนนะคุณหลักมีทุนน้อยมีทุนมากค่อยๆเล่นนะครับผมการพนันนะครับเชื่อผมฮะถ้าคุณเล่นอย่างมีวินัยนะครับคุณจะมีเงินจากบาคาร่าได้แบบทุกวันนะครับคุณจะหากำไรได้จากมันนะครับทุกวันโดยการที่ใช้การอ่านเขาไพ่นะครับอย่าไปเชื่อเลยครับสูตรมันไม่มีจริงหรอกฮะ ถ้ามีจริงคุณอ่ะคุณผมว่าต้องมีคนที่ใช้สูตรและดูคลิปผมอยู่อ่ะ เป็นไงบ้างครับถ้ามีจริงป่านนี้คุณได้เงิน เป็นกระตากแล้วจริงไหมคุณต้องได้มากกว่าเสียนะฮะถ้ามีจริงนะฮะแต่ของผมเนี่ยอ่านเขาไพ่คนที่ใช้คนที่เล่นบาคาร่านะครับเป็นอาชีพเขาใช้เทคนิคนี้กันครับผมและทุกคนที่เล่นทุกวัน ทำไมเขาถึงเล่นทุกวันได้ครับพอเขาได้กำไรครับผมผัดกันไปมากผัดกันไปน้อยนะฮะ นะ มันเป็นเทคนิคเดียวนะครับที่ทำให้คุณเนี่ยได้เปรียบเกมบาคาร่าหรือว่าได้เปรียบโต๊ะเองโอ้โหตั้งขึ้นเก้าสวยว่ะป๊อกไปนี้โอ้โหสวยงามครับผมป๊อกเก้าอีกแล้วนะ สังเกตได้ว่ามังกรนะครับมันจะมาแบบอ่าเจ็ดไม้นะครับสูงสุดเจ็ดไม้จากน้ำเงินนะครับและตอนนี้แดงเนี่ยมันสูงสุดถึงเจ็ดไม้แล้วนะครับ ก็ ขอเดิมพันอีกสักตาหนึ่งไปนะตอนนี้จากทุนห้าร้อยนะครับเราได้มาทั้งหมด หกพันสี่ร้อยสิบสาม บาทแล้วนะฮะ ผมว่าตัดไปผมว่าตัดไปทุกคน ขอเล่นเบาๆแล้วกันนะฮะสี่ร้อย สี่ร้อยสิบ บาทนะครับเหลือกลมๆไว้ หกพัน นะครับที่ตัว หกพันสาม บาทนะ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับคนที่เข้ามาใหม่ก็ฝากติดตามช่อง YouTube เสือพงด้วยนะครับผมขอบคุณทุกคนจากใจฮะอยากได้เทคนิคอยากได้อยากเข้าเล่นกลุ่มนะฮะอยากให้ผมนำนะฮะแอดไลน์มาเลย แอด พี เอ็น จี นะครับผมหนึ่งหกแปด ลิงก์ไลน์อยู่ใต้คลิปป๊อกเก้าอีกแล้วโอเค ตามนี้ครับผมจากทุนห้าร้อยครับ หกพันแปดร้อยยี่สิบสาม บาทนะคลิปนี้เจอกันใหม่ทุกคนคลิปหน้านะฮะสวัสดีทุกคนนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามบ๊ายบาย